สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องที่คนจีนนะคะ เอาเงินขนเงินออกมาจากประเทศจีนได้ยังไงที่ไปซื้ออสังหาตามเมืองต่างๆ ที่อยากพูดประเด็นนี้เนี่ยก็คือหลังจากเกิดคดีตู้ห่าวเนาะ ซึ่งเป็นคดีที่ ชาวต่างชาติมาถือครองบ้านเดี่ยวในไทย แล้วก็มีเกี่ยวข้องกับคดีฟอกเงินยาเสพติดอะไรมากมาย แต่ที่ชอบมากก็คืออีกหนึ่งตัวละครภรรยาของตู้ห่าว เป็นอดีตผู้กำกับตำรวจที่ตำรวจต่างชาติที่ดูแลเรื่องคนต่างชาติโดยเฉพาะชอบมากอย่างกับพล็อตละคร เป็นอุตสาหกรรมครอบครัวสุดๆนะคะ ก็ กลับมาเรื่องการขนเงินออกนอกประเทศจีนเนาะ คือโดยปกติแล้วเนี่ยค่ะ รัฐบาลจีนนะเขากำหนดไว้ว่าคนจีนทุกคนเนี่ยห้ามโอนเงินออกนอกประเทศเกิน ห้าหมื่น ยู เอส ดี ต่อคนต่อปีนะคะ ซึ่งที่เขาต้องกำหนดแบบนี้เนี่ยก็คือเพื่อมาควบคุมเสถียรภาพของเงินหยวนนะคะ เพื่อไม่ให้มัน อ่อนค่าหรือเกิดการเทขายทิ้งอะไรให้มันเสียหายป้องกันเอาไว้ คือจริงๆแล้วถามว่าสามารถโอนมากกว่า ห้าหมื่น ยู เอส ดี ได้ไหม สามารถโอนได้ แต่ว่าถ้าเกินปุ๊บเนี่ยต้องดีแคลร์ว่าโอนออกนอกประเทศเนี่ยไปเพื่ออะไร เพื่อเป็นเอ่อค่าเทอมลูกหรือเพื่ออะไร แต่ถ้าเราไปดีแคลร์ว่าเพื่อซื้ออสังหาที่ไทยแลนด์ที่แวนคูเวอร์อะไรเงี้ยไม่ได้แน่นอน เพราะว่าทางรัฐบาลจีนก็ไม่ได้สนับสนุนให้คนจีนไปถือครองไปลงทุนที่ต่างประเทศในในรูปแบบอสังหานะคะ เพราะฉะนั้นคนจีนที่อยากจะซื้ออสังหานอกประเทศเนี่ยนอกประเทศจีนเนี่ยเขาก็จะต้องหาวิธีขนเงินออกไปนะคะ อย่างเมืองใหญ่ๆทั่วโลกอะทั้งกรุงเทพลอนดอนนิวยอร์กออกแลนด์อะก็คือคนจีนซื้ออสังหาเยอะมาก เราอย่าลืมว่าพื้นฐานคนจีนเขาอะไม่มีสิทธิ์ครอบครองที่ดินนะคะ ที่ดินทั้งหมด ในประเทศเนี่ยจะถูกครอบครองโดยรัฐบาล ส่วนคนจีนมีสิทธิ์ครอบครองแค่ตัวอาคารบนผืนดินนั้นๆ มันก็เลยอาจจะเป็น เป็นความที่แบบว่าถ้ากฎหมายประเทศไหนที่คนจีนสามารถครอบครองที่ดินได้ ก็ไม่แปลกใจที่เขาอยากจะครอบครองอ่ะ เหมือนมีปมอ่ะในบ้านตัวเองไม่สามารถถือได้ ก็เลยขอไปถือนอกประเทศละกัน ทีนี้เนี่ยวิธีการนะคะ ก็จะมีทั้งหมดด้วยกันทั้งหมด ห้า ห้าวิธี หนึ่ง ก็คือ เรียกว่า ant move ant move ก็คือเนี่ยนึกภาพแบบมดอ่ะช่วยกันขนเงินทีละนิดทีละนิด เขามีโควต้าให้ไม่เกิน ห้าหมื่น ยู เอส ดี ต่อคนต่อปีใช่ไหมคะ ก็เอาชื่อญาติพี่น้องคนนู้นคนนี้ลูกหลานเหลนโหลนเนี่ยช่วยกันขนทุกปีทุกปีออกไป ถามว่าจะขนไปไหนก็ไปเปิด bank account ในฮ่องกง แล้วก็ขนออกจาก mainland China ค่ะ เข้าไปไว้ในฮ่องกงทุกปีทีละนิดทีละนิด สมมติเขาอยากจะมาซื้อคอนโดที่ไทย ห้าล้านบาท ก็เอาชื่อคนในครอบครัวสัก ห้า ห้าหมื่น ยู เอส ดี มันก็ประมาณล้านหกล้านเจ็ดล้านแปดเนาะ ถ้าจะซื้อของ ห้าล้านก็เอาชื่อลูกสามีภรรยาเนี่ยมาช่วยกันโอนไปไว้ที่ฮ่องกงก่อน แล้วพอ แล้วพอตัดสินใจจะซื้อขายได้แล้ว อ่ะ ก็ค่อยโอนต่อมาที่ไทย วิธีที่สองนะคะก็คือผ่าน Money Exchange แต่เป็น Money Exchange ที่จัดตั้งบริษัททั้งใน Mainland China แล้วก็ฮ่องกง นึกสภาพเช่นคนจีนคนนี้อยากโอนเงินออกนอกประเทศก็เอาเงินหยวน สักอ่ะหนึ่งแสนหยวน สองแสนหยวนหรือเท่าไหร่ก็ตามแต่ โอนเข้าบัญชีบริษัทนี้เนี่ยในประเทศจีน แล้วบริษัทเนี้ยที่อยู่ในฮ่องกงก็จะโอนเงินออกให้กับ คนจีนคนนี้ เป็นฮ่องกงดอลลาร์เข้า bank account เขาในฮ่องกง เท่ากับว่าถ้าคิดภาพจริงๆก็คือตัวเงินมันไม่ได้ transfer ออกนอก ประเทศจีนเลยแต่แค่มีตัวกลางเป็นบริษัทนี้นะคะวิธีที่สามก็คือ ใช้บัตรเครดิตรูดซื้อสินค้าที่มีราคาสูงเช่นนาฬิกาเขาก็จะเดินทางไปมาเก๊า แล้วก็จะไปร้านที่ขายนาฬิกาแต่ร้านที่ทำรับทำแบบเนี้ยก็อารมณ์จะกึ่งๆใต้ดินเนาะจะไม่ใช่แบบพวก authorized dealer จากแบรนด์นาฬิกาแพงๆนะคะโดยก็จะเป็นเหมือนร้านที่มี resale หรือเป็นร้านที่แบบ เอ่อนั่นแหละเป็นร้านที่ไม่ใช่ official อาจจะรูดซื้อสักแบบ นาฬิกา หนึ่งแสน ยู เอส ดี โดยร้านเหล่านี้เนี่ยก็จะคิดค่าธรรมเนียมอยู่ที่ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ถามว่ามันก็ คุ้มเขาก็ยอมจ่าย ถ้าเกิดว่าเขาอยากจะเอาเงินออกมาแบบจำนวนมากจริงๆวิธีที่สี่นะคะก็คือ ไม่ถือกับว่าเอาเงินออกนอกประเทศยังไงแต่ก็แค่อย่าเอาเงินเข้าประเทศเลยตั้งแต่ต้นเพราะเวลาออกเนี่ยมันจะลำบาก เช่นถ้าเกิดว่าเขามาทำธุรกิจที่ไทยแล้วเขาได้ผลกำไรกลับไป สิบล้านเขาก็ไม่เอาเงินสิบล้านเนี้ยกลับเข้าจีนเขาก็เงินสิบล้านเนี้ยลงทุนต่อในประเทศนั้นๆลงทุนต่อในกรุงเทพลงทุนต่อใน ในฮ่องกงในนิวซีแลนด์หรือในอเมริกาแล้วแต่เขา จะลงทุนซื้ออสังหาหรือจะลงทุนในรูปแบบอื่นๆก็ได้ ห้าก็คือช่องทางธรรมชาตินะคะก็คือขนเงิน ขนเงินเปล่าๆเลยเนี่ยแหละมาตาม มาตามปกติแต่ว่าเขาก็คงต้องรู้แหละ ว่าเขาจะต้องจ่ายที่ด่านไหนอะไรยังไงเท่าไหร่เขาถึงมั่นใจแล้วก็กล้าขนนะคะ ทีเนี้ยเนี่ยถามว่าถ้าขนเงินมาแล้วเป็นเงินสด การจะซื้ออสังหาในไทยอ่ะมันจะทำได้ยังไงอสังหาในไทยแบบในที่นี้ถ้าเกิดว่าเอาแบบถูกกฎหมายก็คือซื้อคอนโดนะคะถ้าเป็นชาวต่างชาติ โดยปกตินะคะกรมที่ดินเนี่ยเขาก็จะขอดูหนังสือรับรองเส้นทางการเงินจากแบงก์ด้วยสมมติว่าถ้าเกิดว่าปกติมีคนโอนเงินเข้ามาเพื่อซื้อคอนโดยูนิตนี้สิบล้านบาท ทางแบงก์ที่รับเงินก็จะต้องออกหนังสือรับรองว่าเออสิบล้านเนี้ยโอนมาเพื่อซื้อคอนโดห้องชุดยูนิตนี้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 นะเป็นจำนวนเงินสิบล้านบาทนะ ทีนี้เนี่ยคนจีนที่จ่ายเงินสดอ่ะ จะไปเอาไอ้หนังสือรับรอง จากแบงก์มาได้ยังไงใช่ไหมคะในเมื่อเงินมันไม่เคยผ่านการโอนมันไม่มีบัญชีที่รับเข้ามาเลย มันก็ มีบริการออกหนังสือรับรองจากแบงก์เชื่อว่าสำนักงานกฎหมายในไทยที่ดูแลเรื่องชาวต่างชาติซื้ออสังหาในไทยเนี่ยค่ะทุกคนรู้จักบริการนี้ดีแล้วเขาก็จะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากจำนวนมูลค่าที่จะให้ออกหนังสือรับรอง ก็คือแค่ทำแบบเนี้ย เจ้าหน้าที่กรมที่ดินก็ไม่รู้แล้วอะเพราะแบงก์ก็รับรองออกมา เขาจะซื้อขายกันเงินสดหรือจะเงินเทาหรือจะเงินมาจาก ปอยเปตเขมรเกาะกำเกาะกวมเข้ามาก็ก็คือก็ไม่รู้จริงๆแล้ว ก็คือซื้อคอนโดไปได้เรียบร้อยแล้วก็ก็ก็มันก็มีวิธีที่หลากหลายอันนี้ก็เป็นวิธีคร่าวๆนะคะที่คาดว่าทางคนจีนที่ขนเงินสดใช้ คือหลักๆถ้าเขาเอาเงินไปฮ่องกงได้ค่ะ มันก็มันก็ไปได้ทั้งโลกแล้ว